สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนในรายการนอกรอบครับ เป็นครั้งแรกของเมืองไทยครับ ที่ละครเพลงถูกจัดขึ้นริมชายหาดหัวหิน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถละครเฉลิมพระเกียรติเรื่องไกลกังวล Musical on the Beach จะสนุกสนานและซาบซึ้งขนาดไหน ช่วงหน้ากลับมานอกรอบกันครับ สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับ ไกลกังวล Musical on the Beach ละครเพลงริมชายหาดที่นำเสนอเรื่องราวความรักที่สถาบันพระมหากษัตริย์มีต่อคนไทยครับ โดยเนื้อหาครับยังสอดแทรกพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ ผ่านตัวละครที่เป็นคนรุ่นใหม่อีกด้วย จะเป็นยังไงวันนี้ครับพี่น้ำนุ่นในทิตยาจะพาเราไปนอกรอบกัน
ตอนนี้น้ำนุ่นอยู่ที่สวนหลวงราชินีอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจะกลายเป็นเวทีละครเรื่องไกลกังวล Musical on the Beach ละครเพลงริมชายหาดหัวหินครั้งแรกของเมืองไทยไกลกังวล Musical on the Beach เป็นเรื่องราวของรุ้ง นักเขียนผู้ท้อแท้กับงาน และสังคมที่หลงไหลในวัตถุนิยม ซึ่งยากที่เธอจะหาความสุขได้
รุ้งฉันอยากจะรวย รวยซะให้สะใจ อยากไปไหนดังใจให้ได้ทุกวัน
แต่เมื่อเธอเดินทางมาหัวหิน เธอได้พบกับฝนหลวงและคุณตา สองตาหลานที่มีความรักในบ้านเกิด นั่นคือหัวหิน มีความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ ดำเนินชีวิตแบบพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คุณตาคงผูกพันกับที่นี่มาก
ตารักบ้านหลังนี้ เพราะหัวหินเนี่ย คือบ้านของตา คนเรามันก็ควรจะรักบ้านตัวเองไม่ใช่เหรอ
สมหวังดังฝันได้ ฝนหลวงด้วยองค์ ราชา เมตตา ทั่วฟ้าและดินถิ่นนี้ หยดเหงื่อพระองค์หลังรินชุบดินช่ำเติบโตติดตามรับใช้สุขใจ และพอเพียง
จึงทำให้รุ้งได้ค้นพบความสุขอย่างแท้จริง จากการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของในหลวง นั่นจึงทำให้ชีวิตเธอไกลกังวล
การมานอกรอบกับละครเวทีเรื่องไกลกังวล Musical on the Beach ในครั้งนี้ นอกจากน้ำนุ่นจะได้รับความบันเทิงแล้ว ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับหัวหิน ซึ่งน้ำนุ่นเคยเดินทางมาหัวหินหลายครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ทำให้น้ำนุ่นรู้จักหัวหินมากที่สุด และนอกจากนี้ยังแฝงไปด้วยคำสอนอันล้ำค่า นั่นก็คือเรื่องของความพอเพียง ซึ่งเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคนค่ะ
ละครเวทีไกลกังวล Musical on the Beach นะครับจะเปิดทำการแสดงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ที่สวนหลวงราชินีครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าชมฟรีครับ สามารถสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ